อ่ะล่าสุดเพิ่งผ่านวันเกิดเปามาด้วยเออปีนี้31แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เป็นไงคะยังไปไหว้แม่ผึ้งอยู่เนาะ
ค่ะ
เออ
ล่าสุดก็คือไปไหว้แม่ผึ้งไปทำบุญ
อืม
แล้วก็เหมือนกับว่าเรามีผลงานใหม่ๆนะก็ไปขอพรแม่ผึ้งค่ะอืม
อืมอืม เออเห็นเราไปร้องเพลงใหม่อันนี้ให้แม่ผึ้งฟังด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะรู้สึกปิตินะ
เออ อืม
ตอนที่เปาร้องก็คือแบบรู้สึกปลื้มใจปลื้มใจท่วมท้นจนแบบ
อืม
ในตอนนั้นคือ รู้สึกว่าแม่รับรู้รับทราบว่าเรามาหาแล้วก็มาร้องเพลงใหม่ซึ่งเพลงนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่เราตั้งใจทำมากๆแล้วก็อยากให้เพลงลูกทุ่งแบบอยู่ไปนานๆคือ
อืม อืม อืม
เวลาทุกครั้งที่แบบหนูมีผลงานแล้วก็ผลงานเกี่ยวกับลูกทุ่งอะไรเงี้ยหนูจะบอกว่า
อืม อ่า
ดีหนูฝากเพลงนี้ด้วยเพราะเพลงนี้ก็ถือว่าหนูได้แบบสืบสานเพลงลูกทุ่งให้คนได้ฟังกันต่อๆไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม เออมีชวนแฟนคลับไปด้วยใช่ไหมลูก
ใช่มีแฟนคลับไปด้วยบางส่วนค่ะแล้วก็เดี๋ยวล่าสุดเนี่ยค่ะแฟนคลับก็จะชวนกันไปแบบทำบุญที่สุพรรณกันอีกค่ะอีกรอบ
อืม เออ เออ กับความผูกพันจริงๆแล้วเปาก็นับถือแม่ผึ้งเป็นปรมาจารย์ของเราเป็นครูของเราเลยถูกไหม
อืมค่ะ
เวลามีอะไรคือจะไม่ลืมแม่ผึ้ง
ใช่ค่ะเพราะว่าหนูไหว้แม่ผึ้งมาตั้งแต่ประกวดร้องเพลงเล็กๆเด็กๆเลยก่อนที่จะเข้าแกรมมี่ด้วยซ้ำแล้วพอเข้าแกรมมี่แล้วเราได้ถ่ายทอดเป็น
อืม อืม อืม
ชีวิตแม่ผึ้งในภาพยนตร์เนี่ยค่ะเราได้ศึกษาชีวิตศึกษาชีวประวัติแม่ผึ้งมากขึ้น
อืม อืม
แล้วก็ แม่ผึ้งเป็นทั้งครูแล้วก็ถือว่าเป็นเหมือนญาติผู้ใหญ่เพราะว่าหนูเป็นคนสุพรรณด้วยจะมีความรู้สึกว่าแม่ผึ้งก็เป็นคนสุพรรณ
อืม อืม อ่า
อันนี้โชคดีมากๆ แล้วก็ ทุกๆครั้งที่มีอะไรก็จะไปไห
อืม
ว้แม่ผึ้งค่ะเพื่อที่แบบขอพรอะไรอย่างนี้
อืมเวลาเปาไปไหว้แม่ผึ้งอย่างเราไปร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยมันยังสัมผัสได้หรือสื่อสารการสัมผัสของเราอย่างเงี้ยมันรู้สึกยังไงลูกนะตอนนั้น
ณตอนนั้นทุกๆครั้งที่ไปก็ศักดิ์สิทธิ์นะคะเพราะว่ามีหุ่นแม่ผึ้งตั้งอยู่ข้างหน้าเลยแล้วทุกครั้งที่แบบเราร้องเพลงให้ฟังอะค่ะอย่างล่าสุดคือแบบปิติปิติจนรู้สึกน้ำตาจะไหลค่ะอันนี้คือมันเป็นความปิติความดีใจค่ะแล้วรู้สึกว่าแม่ผึ้งอะ
อืม เออเออ เออ อืมอืม
ตอนนี้เป็นเทพแล้วแหละเป็นเทพแล้วก็คอยให้กำลังใจคอยให้พรทุกๆคนที่แบบมาขอพรค่ะก็
เออ อืม อืม
รับรู้ได้
เออแต่สิ่งที่คนคาดหวังเวลาเปาไปไหว้แม่ผึ้งเนี่ยคนเขาจะรอดูว่าเปาจะเซียมซีไหมเปาจะควักอะไรไหมเลขอะไรอย่างเงี้ยไหมอย่างเงี้ยคน
<laughs> อ่า ก็มีคนมุงดูรอบ
เออคนฝากความหวังไปเยอะไหมเวลาเห็นเปาไปแบบไปไหว้แม่ผึ้งไปอะไรอย่างเงี้ย
ๆเยอะนะคะแบบว่าเขาก็จะถามกันว่า
เออ
เดี๋ยวนี้มันจะเป็นแบบว่าล้วงไหเนาะ
ลูกเออลูกปิงปอง
ล้วงมาสักสามสี่อะไรเงี้ยแบบ
เออเออ
<laughs> ล้วงเผื่อด้วยนะอะไรเงี้ยค่ะก็ได้มาแต่ก็ไม่อยากพูด
เออ เออ อืม
เดี๋ยวเคลื่อน
ซื้อเองใช่ไหม
เขาบอกว่าเวลาพูดมันจะเคลื่อนอะไรอย่างนี้เราก็แบบว่า
เออ ก็เลยไม่พูด เออ
อะไรอย่างนี้
เออให้ดูเอา
<laughs> ให้ดูเอาเอง
เออที่ผ่านมาถูกบ้างไหมได้โชคบ้างไหมลูก
ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะล่าสุดก็คือแบบ งานแม่คุณหนูค่ะแม่คุณหนูเสียอะไรทีนี้ก็แบบว่าไปพูดกับรูปแม่คุณ
อืม อืม อ่า
บอกว่าอยากถูกหวยอ่ะ
เออ
<laughs> อยากถูกหวยให้หนูถูกสักงวดสิอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบว่าได้ซื้อลอตเตอรี่อายุแม่คุณค่ะก็ถูกไป
เออ อ่า อ่า
และอีกงวดหนึ่งก็ถูกอีก
เออ
ได้มาจากพี่ตุ๊กกี้
อ่า
เลขรถเขา
ดวงเริ่มมาแล้ว
ดวงเริ่มมาแต่งวดต่อไปหายเลย
<laughs> อย่างนี้แต่ว่าคนจะมาขอเราไหมถ้าสมมติว่าเราให้ขึ้นมาแล้วมัน
<laughs> อื
ถูกอะไรเงี้ยเพราะเราก็ให้มาแบบใกล้เคียงหลาย
ม
หลายครั้งเหมือนกันนะเวลาเราไปหาแม่ผึ้งอ่ะ
อืมถ้าเกิดขอก็ให้ค่ะเพราะว่าทุกคนก็อยากจะแบบมีโชคมีลาภกันแต่ว่า
เออ เออ
เราก็อันนี้ต้องบอกเลยว่าหนูเองเป็นคนที่แบบไม่ได้มีดวงทางด้านนี้
อืม
ดวงหนูต้องทำงาน
ทำงานเออ
ต้องเสียเหงื่อ
เออ
<laughs> ใช่แต่ถ้าเกิดแบบทุกคนแบบอยากได้อยากเห็นก็บอกค่ะอืม
เออให้เราติดตามเอาเนาะ
ใช่ค่ะ
เอออ่ะปีนี้นอกจากเพลงเป่าจะมีอะไรบ้างลูก
ก็เดี๋ยวจะมีละครละครถ่ายเสร็จแล้วค่ะ
อืม
แล้วก็มีงานต่างๆแบบงาน
อืม
commentator
อืม
งานที่เป็นแบบโค้ชบ้างพี่เลี้ยงบ้างตามรายการต่างๆเนี่ยค่ะ
อืม เออก็ยังมีงานอย่างต่อเนื่องแล้วงานกลับมาแล้วใช่ไหมตอนเนี้ย
อืม ใช่เริ่มกลับมาแล้วแล้วก็งานคอนเสิร์ตก็เริ่มเป็นปกติแล้วค่ะอืม
เออแฟนแฟนหน้าเวทีเยอะเหมือนเดิมไหม
เยอะนะรู้สึกว่าแฟนๆแบบคิดถึงอะค่ะ
อืม อืม
คือตอนแรกปอยังคิดว่าเอ้ยการกลับมาในรอบแบบ3ปีที่เราไม่ได้ออกหน้าเวทีแฟนๆจะแบบคิดถึงเราไหมอะ
อืม อืมอืม เออ
แฟนๆจะจำเราได้หรือเปล่าเพราะว่าก่อนโควิดเนี่ยหนูผมสั้น
เออ อืม เออเออเออ
<laughs> แล้วพอแบบ เปิดโควิดมาอะไรเงี้ยผมยาวแล้วเอ้ยคนจะจำเราได้เปล่านะอะไรเงี้ยค่ะก็ปรากฏว่าพอไปร้องเพลงแฟนๆก็เอาเปาวลีนี่แบบคนดูเยอะเหมือนเดิม
ผมยาวแล้ว เออ เออ อืม อืมหายคิดถึงเนาะบรรยากาศแบบนี้
ค่ะ หายคิดถึงใช่ค่ะก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยที่แบบไปให้กำลังใจกันถึงหน้าเวทีค่ะ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ